สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 โอ้ย วันนี้รื้อของนะ เดี๋ยวขอติดไมค์ก่อนนะ สวัสดีครับผมนะ วันนี้ เฮียเอาไอ้กล่องนี้มา นี่ Hot Toy ตัวนี้ของใหม่เลย แต่คือได้มาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยนะ คือ ไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้ไม่มีGUNPLAไม่มีอะไรยังไงก็ ไปในเวของ Iron Man Hot Toy อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ตัวนี้เป็น Iron Patriot ซึ่งเอ่อวันนี้ไม่ได้มารีวิว <laughs> คือมานั่งทำมานั่งแกะดูนะ เดี๋ยวเฮียขอศึกษาแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ไหนๆก่อนจะมาแกะนะ มาพูดให้ฟังหน่อย ช่วงนี้ ไม่มี ลุงบันออกที่แบบ ตัวจับๆเลย ต้องบอกเลยว่าปีนี้นะ เท่าที่แบบเฮียเล่นมาสักสองปีสามปีอะไรประมาณเนี้ย ครึ่งปีแรกเนี่ย บอกได้เลยว่า ไม่มีตัวไหนที่แม่งแบบ ถือว่าดีเลยนะ ไม่รู้นะในความคิดของผมนะ แล้วก็มีแต่ตัว reproduct ถ้ามีก็ตัวใหญ่ๆไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าจะมีออกมาก็จะมีอะไรอะ เอ็ม จี อี เอ็กซ์ ใช่ไหม แล้วก็ God Gundam แค่นี้เองมั้ง หรือจำไม่ได้นะ แต่เท่าที่จำได้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่แบบ ไม่มีอะไรใหม่ๆนะ ออกมาก็จะเป็นแบบพวก เอ่อ ตัวย้อมหรือตัวที่ เอ่อ เป็นเหมือนกับแบบว่ากันดั้มที่ออกมาจาก เอ่อ มีหนึ่งต่อหนึ่งที่จีนที่ เอ่อ ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรที่มันตื่นเต้นเลยนะฮะ อ่ะ แล้วบอกตรงนะ คือ จากหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่พูดถึงงานที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะ เรามาพูดถึงงานจีนที่ถูกลิขสิทธิ์ที่มันไม่ใช่ของบันไดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมน ไม่ว่าจะเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ หรือเป็นอย่างทาเคดะ หรือเป็นอะไรที่เป็น เอ่อ ค่ายจีนทำออกมาเนี่ย ผมบอกได้เลยนะ ทำออกมาแต่ละตัวเนี่ย งานดีทั้งนั้น มันเลย มันเลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ที่บางทีเฮียหมด passion มันเหมือนกับแบบว่า บันไดเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองแท้ๆเนี่ย มันเหมือนเป็นโมที่แบบเอาโมเก่าๆมาทำมาทำหุ่นก็มีเยอะก็จริงนะ แต่คือแบบ คุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ขายได้อยู่แล้ว อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะส่วนตัว มันมันน่าจะ มันน่าจะพัฒนา ให้ดีได้แล้วอะผมว่าแฟนบันไดหรือแฟนกันดั้มหรือแฟนอะไรเนี่ย เขาพร้อมที่จะซื้อลุงบัน ถึงจะย้อมมาแค่ไหนเขาก็ซื้อ แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนแบบว่า แฟนของลุงบันโดนตบหน้าซ้ำๆซ้ำๆทุกปี คือไม่ออกโมใหม่ๆที่มันแบบว่าคือตัวเดิมอะแต่แบบไม่เอาโมของสิบปีที่แล้วมาทำแล้วอะ คือต้องทำออกมาให้มัน work ให้มันแบบเจ๋งจุดขยับซับซ้อน จะทำลายใหม่ๆออกมาก็ได้ อะไรประมาณนี้ให้มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละลุงบันเป็นสิ่งอะไรที่แม่งแบบ เจ๋งที่สุดแล้ว นะ แต่สุดท้ายแล้วลุงบันอย่างเอาง่ายๆ กันดั้ม อาริส อ่า เอ็ม จี อี เอ็กซ์ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับไฟหรือว่า แอล อี ดี Unit เนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยตัวพวกนี้มันไม่ได้ reproduct มาเพราะอะไร เพราะมันเกิดเหตุการณ์โควิด จีนไม่ได้ทำให้ เพราะมันจ้างจีนทำให้ไง นะ แล้วก็ทำออกมาขาย เป็นชื่อของบันไดเอง ซึ่งอันนั้นน่ะโอเคเราเข้าใจได้ เพราะเขาคือเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ที่ทำออกมา แต่คือว่าสุดท้ายแล้วคุณทำตัวที่มันออกมาเป็นไฟเนี่ย มีปัญหาทุกตัว หรือแบบ เอ่อแพงด้วยอะไรด้วย แต่ถ้าแต่สุดท้ายแล้วทำออกมาก็ทำออกมาได้แบบ จะดีให้หน่อยก็ไม่ได้นะผมไม่ได้เกลียดลุงบันนะ ผมลอกผมชอบ นะ แล้วก็แบบว่าศรัทธาว่าเขา เป็น เป็นเป็นผู้เริ่มต้นในการทำ พลาสติกโมเดล แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้พลาสติกโมเดลที่ที่ที่เทคโนโลยีมันไปไกลก็คือว่าจีนนี่คือแบบทำแบบ ออกมาได้แบบดี ทำออกมาได้แบบละเอียดทำออกมาได้แข็งแรง จนในที่สุดแล้วอ่ะมันจะพูดว่า โอเคลุงบันเป็นเป็นเป็น เป็นผู้เริ่มต้น แต่คือว่าไอการที่เป็นผู้เริ่มต้นเนาะคุณต้องพัฒนาแล้วไม่ใช่เอาโมยี่สิบปีผมแล้วผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปพรุ่งนี้ปรืนเนี่ยนะกับตัวแซนล็อกผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้อีกทีกับตัวแซนล็อก คือแบบหืม แล้วราคาของลุงบันไม่ใช่ว่าถูกอะแพงมากนะถ้าเปรียบเทียบกับงานตอนเนี้ย นะเรา อย่าที่ผมพูดเนี่ยอย่าไปคิดว่าผมจะมาพูดถึงงานที่ที่ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ใช่นะคือเป็นงานที่ถูกลิขสิทธิ์ของจีนในในค่ายอื่นที่ไม่ใช่กันดั้มเนี่ย โหเขาไปไกลแล้วถ้าเกิดเอาราคา หนึ่งหมื่น บาทนะ กับ หนึ่งหมื่น บาทของบันไดเนี่ย กับของเอ่อโรงงานจีนที่เขาแบบค่ายดังๆแล้วนะ แม่งต่างกันมากเลย วัสดุที่ได้สีที่ได้การประกอบ นะฮะ ผมย้ำนะครับผมใครจะมาด่าผมกูด่ากลับนะจะบอกให้ผมบอกกันเลยว่าผมก็ยังรักลุงบัมอยู่แต่คือว่าเปรียบเทียบถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะ ประมาณนี้นะเอ้า เดี๋ยวจะไปกันใหญ่นี่ Iron Man Hot Toy Patriot นะฮะก็ บอกได้เลยว่า โคตรดีนะฮะ อ่ะเรามาแกะกันดูดีกว่าว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็อ่าอาทิตย์นี้ จะแจก เอ่อ GUNPLA เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ GUNPLA ให้น้องกันดั้มให้น้องนะครับผมแจกอีกนะครับผมต้องขออภัยจะแจกพร้อมกับคนที่ข่าวได้ที่แล้วข่าวที่คนที่ได้ข่าวที่แล้วเนี่ยก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮียต้องขอโทษทีเพราะหลังๆเนี่ยเฮียแจกกิจกรรม สามสี่ อาทิตย์เนี่ยแจกทีหนึ่งแต่คือว่าคือเฮียอยากจะลดต้นทุนเพราะเฮียส่งให้ฟรีนะครับผม เฮียสั่งกล่องมาแล้วสั่งเครื่องทำ bubble เองแล้วนะครับผมเพราะว่าเราก็มาใช้ในธุรกิจของเราด้วยนะฮะก็คือเลยสั่งเครื่องทำ bubble เองก็อยากจะห่อให้มันดีๆด้วยก็ถือว่ารอหน่อยแล้วกันนะไม่ว่ากันนะครับทุกคนนะอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะไม่ได้วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องข้างบนนะฮะ ก็ เอามาให้ทุกคนได้ดู นิดนึงนะไปแนวอื่นสักนิดนึงนะฮะช่วงนี้กันดั้มมาถามว่ามีไหมมีตัวที่ทำสีรอทำสีอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ เอากันดั้มมาขายกันอีกรอบหนึ่งเฮียมีตัวแปลกๆอีกเหมือนกันอีกประมาณ สี่ห้า กล่องเนี่ยไม่เกินสิบกล่องหรอกที่จะเอามาขายในราคาที่มิตรภาพกันอีกนิดหนึ่งนะคราวที่แล้วโอ้โหเอามาขายแป๊บเดียวหมดเลยนะครับผมนี่ครับผม Iron Patriot นี่ตัวนี้เป็น Patriot ก็คือว่าเป็นเป็น Mark ทู เป็นเวอร์ชันสองนะฮะผมที่อยู่ในเอ่อ Endgame นะฮะ Adventure Endgame นะก็ประมาณนี้นะครับผมนะเรามาดูกันนิดนึงนะครับผมอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเฮียมีฮอตทอยเยอะมากตอนนี้แต่คือว่าไม่กล้ารีวิวว่ะทุกคนนะยังขอทำความเข้าใจทำความรู้จักกับมันให้มากเพราะ mark แต่ละ mark เนี่ยมันมีเยอะนิดหนึ่งแล้วก็เอ่อราคามันก็เริ่มลงด้วยแล้วก็เอ่อ จะพูดว่าไงอ่ะ มันมันมันน่าเก็บเพราะว่า โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เขาเขา เขาไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจบ มันจบ คือไอรอนแมนมันเหมือนมันจบไปแล้วสำหรับ Endgame อ่ะแต่คือมันเหมือนกับแบบว่าถ้าเกิดมันจะมีภาคต่อหรืออะไรอันเนี้ยผมไม่รู้นะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวละครคือนักแสดงคนใหม่อ่ะก็คิดว่ามัน มันไม่ใช่โทนี่สตาร์กแล้วอ่ะนะฮะอ่านี่ทุกคนเอ้ย หล่อปะ หล่อโคตรๆอ่ะ นะฮะเนี่ย เอาเป็นว่าอ่ะมันให้อะไรมานะให้ทุกคนได้ดูนะมันมีตัวหุ่นมันมีมือ นะครับผมมันมีหัวของเอ่อผู้พันเจมส์โรสนะฮะหรือโรดี้มาให้นะเฮียเคยแกะ มาดมทีหนึ่งแล้วแล้วก็ ไม่เคยแกะวันนี้เฮียเอามานั่งเล่นดูแล้วก็เอามาใส่ไฟนะฮะก็ รายละเอียดมันดีเอาตรงนะผมในความคิดของผมตอนนี้ ถ้าเกิดแบบคือ GUNPLA เราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็เอ่อ ไอตัวพวกไอรอนแมนอะไรเงี้ยเราก็ชอบเดี๋ยวเฮียก็จะไปสายพา Time for Transformer นะแต่คือค่อยๆไปมีแค่ไหนก็แค่นั้นแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับแบบว่า ผมคิดว่า ไอรอนแมนที่ยังเป็นยุคของโทนี่สตาร์กหรือว่า โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยผมว่าหนึ่งเนี่ยตอนนี้ราคามันลงราคามันลงเราก็ซื้อได้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยเออ มัน ผมว่ามันน่าสะสมอะ ในความคิดของผมนะ มันแล้วแต่ใครแล้วแต่มันแล้วแต่ชอบอะแต่ตอนนี้ผมก็อินกับไอ้นี่อยู่นะแล้วก็มันมีของจีนที่มันออกมาแต่คือว่างานถูกลิขสิทธิ์นะของ ที ซีโร่ เนี่ยเฮียก็เอาออกมา เอ่อเล่นนะอันนี้ตัว Mark สี่สิบสามนะที่เอามาให้เล่นคราวนั้นเอามาเอามาดูเอาเอามาเอามายังไม่ได้รีวิวแล้วก็เนี่ยล่าสุด นี่ นี่ Hulkbuster ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแต่อันนี้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสอง หนึ่งต่อสิบอะไรประมาณเนี้ย ก็ ก็ แต่คือว่าไม่มีปัญญาสำหรับ Hot Toys ถ้า Hot Toy Hulkbuster มันตัวแบบใหญ่มากเลยอะสูงมากเลยอ้าวใคร อันนี้มานะเอาเป็นว่าเฮียนั่งทำ ติดฟงติดไฟดูก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน ว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะเนี่ยสวยงามไหมนะผู้พันเจมส์โรสนะฮะอันนี้นี่มีหัวของผู้พันเจมส์โรส มาให้ นะสวยงามสวยงามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูนะฮะขอนั่งทำนิดนึงแต่คือว่าอย่างที่เฮียบอกก็คือว่าเอ่อ เรื่องของ ของเล่นเนี่ยมันแล้วแต่ชอบบางคนก็แบบว่าเฮ้ยผมไม่ได้มาสายนี้ผมไม่ได้ผมชอบGUNPLAทุกทุกคนชอบกันดั้มอยู่แล้วยิ่งแบบดูหนัง ดูอนิเมะของ เอ่อ กันดั้มแล้วเนี่ยมันก็อินนะมันก็เหมือนกันคนดูไอรอนแมนคนดูแบทแมนคนดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอินไปก็แล้วแต่คนสะสมแต่คือว่าสะสมไปซะทุกอย่างไม่ได้ผมบอกได้เลย เงินทั้งชีวิตส่วนหนึ่งของคุณน่ะนะ แม่ง จะหมดไปกับของเล่นนะถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็หมดไปกับ การแต่งตัวหรือ กระเป๋าหรือเสื้อผ้าหรือรองเท้าเงี้ยมันก็ชอบใครชอบมันถูกไหมมันก็เหมือนบางทีแบบว่า แฟนหรือเมียเราก็จะบ่นเหมือนกันเราก็จะบ่นเขาเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรแต่คือว่าถ้า ถ้าถ้ามันวินวินทั้งคู่ผมว่ามันก็โอเคถ้าเกิดเราหาเงินหาอะไรได้ผมว่ามันก็โอเคนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองนั่งดู ก่อนละกันว่าเป็นไงนะใส่ไฟก็น่าจะนานพอสมควรมันมีทั้งส่วนหน้าอกส่วนหัวส่วนมือส่วนอะไรอย่างเงี้ยนั่งเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะก็มาคุยกับทุกคน เรื่อยเปื่อยนะครับเพราะว่า ก็เงาเงาอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะฮะก็นั่งทำอะไรไปเรื่อยช่วงนี้เฮียก็ตัดต่อไปเรื่อยเปื่อยนะมีอะไรก็เอามาคุยกันหรือใครเล่น หุ่นยนต์ตัวไหนๆนะ ก็ มาบอกกล่าวกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เนี่ย นะฮะ คือถ้าเกิดแบบ มีใครแนะนำอะไรยังไงเฮียได้ก็บอกมาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวขอนั่งทำดูก่อนโอ้โหน้ำหนักหนักดีนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเฮียขอนั่งทำแบบนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ จัด ธงจัดท่าจัด อาวุธ เสร็จนะก็ สวยดีนะทุกคน นะเดี๋ยวเฮียเปิดไฟให้ดู นะ อุปกรณ์มันเยอะ อุปกรณ์มันเยอะนะมันทำออกมาเป็นมีแม่เหล็กแม่เหล็กด้วยนะเท่ดีอ่ะ เปิดไฟ พัวนี่ อ่ะใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ใส่ให้ดู นี่ยึดแม่เหล็กแบบนี้ มันทำออกมาโอ้โหราคาเอาง่ายๆราคาหมื่นหนึ่งดีครับ ลุงบันพอสมควรอ่ะ ปึ๊บ นี่ขาวๆอย่างนี้เปิดไฟที่ตา นะ นี่ พัว นี่ อลังการไหมล่ะอลังการไหมล่ะเนี่ยดูดิ ถูกกับเมทัลบิลอีกนะ เปิดไฟที่มือเปิดไฟที่มือนี่ เท่ดิ ไฟมันก็มีมา ไหนวะ สวิตช์มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ตาก็ไม่ค่อยจะดี อ้าว ใส่ผิดด้านปะโท แกะผิดด้าน นี่นี่ ฝั่งนี้ เอ้ย เป็นไงทุกคน โคตรเฟี้ยวนะมีไฟที่หัวมีไฟที่หน้าอก นะแล้วก็ ไอตัว เตาปฏิกรณ์นะแล้วก็ ที่มืออ่ะ จับน้ำหนักก็ใช้ได้โหหนักอะเป็นกิโลอ่ะ นี่ แกเบื่อนะGUNPLA ถามว่ามันไม่มีอะไรแทนกันได้หรอกครับแต่คือว่ามันอยู่ที่เราชอบเราดูจากหนังแล้วเราอินเราก็ซื้อเหมือนกันครับเหมือนกับGUNPLAไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ เรามีความสุขกับมันไม่เบียดเบียนใครไม่ อะไรผมว่าแค่นี้ก็แฮปปี้นะ ก็ทุกคนก็อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกันนะอย่างด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่ตั้นก็ อยากมีคนเรามีจุดมุ่งหมายเก็บก็เก็บไป อย่างของผมเนี่ย <coughs> ไอ้นู่นก็ชอบไอ้นี่ก็ชอบไอ้นั่นก็ชอบ แต่เอาทั้งทุกอย่างก็ผมบอกได้เลยว่า มันก็จะลำบากเงินในกระเป๋าเราพอสมควรนะ ก็เลยแบบ ลองดูนะอ่ะโอเคคืนนี้ ไม่มีอะไรแล้วก็ ตอนนี้ก็ตีจะตีสามแล้วก็เดี๋ยวนอนแล้วเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของลุงบันว่ายังไม่ค่อยมีอะไรออกสองลุงบันน่าจะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปสามก็ เรื่อง การผลิตอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้ยังไม่มีอะไรที่มันเจ๋งๆเลยสำหรับ บันไดที่ออกมาเรื่องของGUNPLAนะก็เอาเป็นว่าค่อยว่ากันละกันนะคลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปในต้นคือแล้วแต่ชอบใครชอบมันอย่างผมความคิดของผมส่วนหนึ่งก็ มีความคิดมันไม่ได้ถูก หรอกครับผมเสมอไปคือทุกคนก็คิดได้ นะว่า ลุงบันน่าจะพัฒนาขึ้นนะก็ไม่ว่ากันมาเอาเป็นว่ามันพูดคุยกันกันละกันนะครับผมอ่ะไปเลยจ้ะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ